สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสงฮวงจุ้ยลวงจริงครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องเรียกว่าตรงโถสวด ตรงโถสวดนะส่งในชาวบ้านเขาไม่รู้ อย่างไงเรียกว่าตรงโถสวดก็คือ เราอยู่ดีๆแล้วนะไม่มีปัญหาใช่ไหมแต่ พึ่งบ้างหน้าหลังซ้ายขวานะมีคนสร้างบ้างตมตมตมเนี่ยกระทบถึงดินตมตมตม เป็นนี้ว่าตรงโถสวด ตรงโถสวดนะ ส่วนใหญ่จะเกิดเรื่องไม่ดีนะ ยิ่งเฉพาะนะ ถ้าทิศทางของตรงโถสวดนะ เจอทิศทางที่ไม่ดีเช่นเป็นงงหรือซาสวก็นี่นะ มันจะให้โทษกับเรา เราอยู่ที่บ้านเฉยๆไม่มีอะไรแต่ มีแต่เรื่องเนี่ย นั่นเนี่ยคือลูกศิษย์โทรมา บอกว่าเราเสือ ข้างบ้านนี่นะก่อสร้าง วุ่นวายมากนะ ทำให้ว่าทำอะไรก็วุ่นวายมากว่าออกท้องเนาะ เรียกว่าต้องโถสวด ยิ่งเฉพาะตะวันออกเนี่ย ตะวันออกถ้ามี สร้างบ้านแต่ผมว่าลูกไม่เก่ง ผมก็จะสื่อความหมายว่ากำลังคนหนึ่งสร้างบ้าน กระทบถึงดิน อันนี้ก็ตะวันออกด้วยเป็นซาสวดเนี่ย ก็คือ ระหว่างสร้างบ้านนะมีแต่เรื่องแต่ถ้าจะแก้นะ ต้องไปซื้อฮูของอาโฮ อาโฮนะทำฮูเรียกว่าเกียงไทยกองฮู ลูกศิษย์ผมว่านะรู้สึกว่า อาจจะมีซื้อฮูกับอาโฮมาติด ถ้าติดนะก็จะพองหนักเป็นเบาครับเป็นที่เรียกว่าต้องโถสวด